กองกำลังป้องกัน ไอ ดี เอฟ ได้ดำเนินการโจมตีอย่างแม่นยำในเยเมนเพื่อกำจัดผู้นำระดับสูงของกลุ่มฮูตีผู้เสียชีวิตประกอบด้วยโมฮัมเหม็ดอับดุลคาลิมอันกามารีเสนาธิการทหารบกโมฮัมเหม็ดนัสเซอร์อันอาดิฟีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลจัตวายาย่าซาลีโฆษกอาวุโสและฮาเมดกาเลบนัสเซอร์อันราวีนายกรัฐมนตรีของกลุ่มฮูตีเหตุการณ์นี้ถือเป็นการโจมตีครั้งสำคัญต่อคำสั่งและโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มฮูตี ไอ ดี เอฟ ย้ำว่าการโจมตีผู้นำกลุ่มฮูตีเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่กว้างขวางยิ่งขึ้นเพื่อทำลายเครือข่ายก่อการร้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในทุกรูปแบบ อิสราเอลรุกฆาตดับซ่ายาย่าซารีนายกรัฐมนตรีและผู้นำทางทหารระดับสูงหลายนาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ในตะวันออกกลางกันดูบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับกองทัพอากาศอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีแบบเจาะจงเป้าหมายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเป้าหมายดังกล่าวนั้นก็คือการกำจัดผู้นำทางทหารและก็ผู้นำระดับสูงทางการเมืองของกลุ่มฮูตีนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเยเมนซึ่งสื่อฮิบรูรายงานนะครับว่าถือว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประเทศการโจมตีครั้งนี้นี่นะครับได้รับรายงานครั้งแรกโดยสถานีโทรทัศน์อันมาชิล่านะครับซึ่งดำเนินการโดยกลุ่มฮูตีจากนั้นก็ได้รับการยืนยันโดยรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลแคสนี่แหละครับของอิสราเอลโดยกองทัพยืนยันนะครับว่าเป็นการโจมตีคณะรัฐมนตรีของกลุ่มฮูตีจำนวนมากนะครับซึ่งเหตุการณ์ในวันพฤหัสบดีเนี่ยครับมันยังไม่ชัดเจนยังไม่สามารถระบุรายละเอียดได้ว่าการโจมตีนั้นมันมีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียหายอย่างไรบ้างแหล่งข่าวในอิสราเอลอ้างเจ้าหน้าที่ความมั่นคงไม่เปิดเผยระบุนะครับว่าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนี่แหละครับซึ่งแฝงตัวอยู่ในคณะรัฐมนตรีนี่แหละครับได้รับทราบว่าคณะรัฐมนตรีกลุ่มฮูตีสิบคนนี่แหละครับรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆนั้นกำลังรวมตัวกันอยู่นอกกรุงซานาเพื่อฟังคำปราศัยที่วางแผนไว้โดยอับดุลมาลิกอันฮูตีผู้นำสูงสุดของกลุ่มจากนั้นกองทัพอากาศอิสราเอลจึงได้เปิดปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายขณะที่การประชุมกำลังดำเนินการอยู่ทันทีท่านผู้ฟังครับซึ่งมันเกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้กับอาคารประธานาธิบดีและก็อาคารแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของกรุงซานาท่านผู้ฟังครับความสำเร็จของการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องนับถือความสุดยอดของหน่วยมอสซาดหน่วยข่าวกรองหลักของอิสราเอลเลยเลยครับที่ได้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถแฝงตัวและก็รายงานตำแหน่งแบบเรียลไทม์ จนระบุตำแหน่งได้และนำมาซึ่งการโจมตีจากกองทัพอากาศได้สำเร็จแม้แต่อเมริกาที่โจมตีกลุ่มฮูตีขนาดหนักช่วงกลางเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี่แหละครับเพราะว่ามันขาดงานข่าวกรองที่สำคัญในพื้นที่นี่แหละครับมันกลายเป็นเหตุผลสำคัญ ของความล้มเหลวของการโจมตีของอเมริกาต่อกลุ่มฮูตีในครั้งนั้นนี่ครับจนทรัมป์ต้องสั่งถอนกองกำลังทางเรือบรรทุกเครื่องบินออกจากพื้นที่เพราะว่าเกรงว่าเรือบรรทุกเครื่องบินนี่แหละครับมันจะได้รับความเสียหายกลายเป็นเป้าการโจมตีของกลุ่มฮูตีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและอับอายมากกว่าถ้าเผื่อกลุ่มฮูตีเนี่ยครับสามารถโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินได้สำเร็จขณะที่เหตุการณ์ในวันนั้นนี่แหละครับหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลยืนยันนะครับว่าได้รับรายละเอียดแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับการชุมนุมกันการประชุมกันของคณะรัฐมนตรีทำให้สามารถโจมตีได้สำเร็จแม้ว่าในเมืองซานานี่แหละครับมันจะมีระบบป้องกันภัยอากาศอย่างหนาแน่นก็ตาม กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ ระบุนะครับ ว่า
في آخر الكلمة لا يفوتنا أن نتوجه
ขณะที่อันฮูตีกำลังกล่าว สุนทรพจน์นี่แหละครับ
إلى كل الأنظمة والحكومات في عالمنا الإسلامي
อิสราเอลนั้นได้ติดตามดูสถานการณ์ดูว่า เขาตระหนักหรือ
بالنصح لهم والتذكير لهم مسؤوليتهم
ไม่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงกำลังตกเป็น เหยื่อเป็นเป้า
تجاه ما يحصل من توتر كبير جدا بين الهند وباكستان.
หมาย แต่ดู เหมือนว่าเขานั้นก็ไม่ได้แสดงท่าที ใดๆ
هناك تحريض أمريكي للهند ضد باكستان.
ว่าตระหนักถึงเรื่องนี้ อย่างไรหรือไม่ นั่นหมาย
ينبغي أن يكون هناك جهود كبيرة لاحتواء هذا التوتر
ถึง เขาก็ ไม่ละแคะระคายเหมือนกันนะครับว่าหน่วยมอสซาดนี่แหละครับสายลับจะแฝงตัวอยู่ในพื้นที่แถบนี้
والسعي لإفشال المساعي الأمريكية لإثارة حرب كبرى مدمرة
จนนำมาซึ่งหายนะที่กำลังเดินทางมา
ما بين الهند وباكستان.
อิสราเอลแคทรัฐมนตรีกลาโหมกล่าวว่าเขาได้ประสานงาน
بدأت مساعي إيرانية محمودة،
กับนายกรัฐมนตรี
يفترض أن يكون هناك مساعي أكبر وأوسع
เบนจามินเนทันยาฮูก่อน ที่จะมีการอนุมัติการโจมตีดังกล่าวพร้อมด้วยพลโทเอียนซามีหัวหน้าคณะเสนาธิการกองทัพอิสราเอลและผู้บัญชาการทหารระดับสูง
لاحتواء هذا.
โดยอิสราเอลแคทกล่าวไว้นะครับว่าดังที่เราเตือนกลุ่มฮูตีในเยเมนไว้ว่าหลังจากภัยพิบัติแห่งความมืดมิดแล้วภัยพิบัติของลูกคนแรกก็จะตามมาซึ่งอาจยืนยันได้ว่าบุคคลสำคัญของกลุ่มฮูตีนี่แหละครับมันคือเป้าหมายโฆษกกระทรวงสาธารณสุขของกลุ่มฮูตีรายงานนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตสิบรายและบาดเจ็บหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสองรายในการโจมตีเหตุการณ์ในครั้งนั้นซึ่งนับเป็นการโจมตีระยะไกลครั้งที่สิบหกซึ่งระยะทางมันห่างกันถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรนั่นหมายความว่ามีการประสานงานตลอดเวลาและความและเวลานี่แหละครับมันต้องตรงกันเป๊ะไม่มีคลาดเคลื่อนในเสี้ยววินาทีด้วยความเร็วของเครื่องบินนี่แหละครับขณะที่กลุ่มฮูตีนั้นไม่รับรู้อะไรเลยนะครับว่าหายนะกำลังเดินทางมาถึงตัว ท่านผู้ฟังครับล่าสุดมันมีรายงานออกมาเมื่อวันเสาร์นี่แหละครับเมื่อวานนี้เองนะครับรายงานระบุนะครับว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ นี่นะครับยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ในการวันนั้นนายกรัฐมนตรีฮาเมด กาเล็บอันราวีนี่แหละครับถูกสังหารพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารของกลุ่มฮูตีระดับสูงหลายคนและสมาชิกระดับสูงคนอื่นๆในกลุ่มผู้นำทางการเมือง ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับเชื่อกันว่านอกจากนายกรัฐมนตรีแล้วมันยังมีพลตรีโมฮัมเหม็ดอันอาดิฟีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกลุ่มฮูตีและพลตรีมูฮัมหมัดอับดุลคาลิมอันกามาลีนะครับเสนาธิการทหารบกเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลในครั้งนั้นด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยครับอิสราเอลเคยพยายามกำจัดทั้งอันมาดิฟีและอันกามารีหลายครั้งนะครับโดยครั้งล่าสุดก็คือสงครามสิบสองวันกับอิหร่านแต่ก็ยังไม่สำเร็จจนมาถึงเหตุการณ์ล่าสุดนอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่าโฆษกหนวดงามคนสำคัญยาย่าซินวาเนี่ยเลยครับก็เป็นหนึ่งในกลุ่มบุคคลที่ถูกสังหารในครั้งนี้โดยตามรายงานระบุนะครับว่าในบรรดารัฐมนตรีที่ยืนเรียงแถวหน้ากระดานกันทั้งหมดนี่เลยครับดูเหมือนมันมีเพียงสี่คนเท่านั้นที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานการตอบโต้ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในปัจจุบันต่อจากนี้ไปเลยครับโดยมีรายงานนะครับว่าเมดีอันมาซัดนี่เลยครับประธานสภาการเมืองสูงสุดของกลุ่มกบฏกลุ่มนี้ประกาศกร้าวนะครับว่าจะแก้แค้นให้เหตุสังหารนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของพวกเขาโดยเขาระบุนะครับว่าเราสัญญากับพระผู้เป็นเจ้าประชาชนชาวเยเมนที่รักและเคารพครอบครัวผู้พลีชีพรวมถึงผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นเราจะทำการแก้แค้นโดยมาสฮัตกล่าวนะครับว่าพร้อมเตือนให้บรรดาบริษัทต่างๆต่างชาตินี่แหละครับอพยพออกจากอิสราเอลด้วยด่วนก่อนที่จะสายเกินไปนั่นหมายความว่าสัญญาณการแก้แค้นต่ออิสราเอลนี่แหละครับมันกำลังจะเริ่มขึ้นท่านผู้ฟังครับ ปฏิบัติการของอิสราเอลในครั้งนี้เนี่ยครับมันชี้ให้เห็นนะครับว่ายุทธศาสตร์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขานั้นเล็งเป้าเล่นงานในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานพลังงานอย่างเช่นท่าเรือโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าเปลี่ยนไปแล้วแหละครับเป้าหมายมันไปสู่การเล็งเป้าลอบสังหารบุคคลที่มีคุณค่าสูงอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับกลุ่มฮามาสฮิชบอลเลาะรวมถึงผู้นำระดับสูงของอิหร่านนี่แหละครับมันก็กลายเป็นเป้าหมายหมดไปแล้วโดยเฉพาะอิหร่านนี่แหละครับการรบกันสงครามสิบสองวันก่อนหน้านี้กำจัดผู้นำระดับสูงของอิหร่านไปแล้วเป็นจำนวนมากแม้แต่ประธานาธิบดีเปซุตเคียนนี่แหละครับก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้ามาแล้วตอนนี้คาเมเนอีก็อยู่ไม่สุขนั่นแหละครับมุดรูอยู่ไม่กล้าออกมาเพราะว่าอิสราเอลตอนนี้ก็จ้องตาไม่กระพริบเหมือนกันเพราะว่าถ้าโผล่ออกมา อาจจะพลาดโอกาสอยู่ดูโลกอันสวยงามนี้ตลอดชีวิต รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ